สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามมาเลยพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านสมหวังอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้าวันอังคารที่2กันยายน2568พี่น้องเนาะหมู่บ้านนี่ก็ คือสิ มีผู้โชคดีหลายนะเพื่อนเนาะ <laughs> ได้เป็นเศรษฐีกันหลายคนเมื่อวานมื้อนี้เช้ามื้อนี้ก็ถือโอกาสนะพี่น้องเนาะ อวยพรให้กับของกันแล้วกันวันคล้ายวันเกิดแอดบ้านสมหวังวัวงามเฮาแอดมินบ้านสมหวังวัวงามเฮา65ย่างพี่น้องโอ้ยเมื่อวานเลขออก5665ก็ลืมตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลืมซื้ออ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องผู้ใดโชคดีทางใดก็คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้อง ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นมหาเศรษฐีกันหลายคนหลายท่านอยู่จังหวัดใดแน่คอมเมนต์กันมาแต่มี <laughs> สิมีผู้บอกอยู่บอกเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> เอาเนาะอ่ะบ่เป็นหยังเฮา เอาไว้ผู้ใดบ่โชคดีก็เอาไว้งวดหน้าก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวบานพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืน เชียงหวางเละแบบพี่น้องมื้อนี้แต่ว่า ก็มีงัวเขาหลายคือเก่าพี่น้องเนาะมีงัวเขากันหลายคือเก่ามาเบิ่งคนมาเบิ่งงัวพี่น้องเนาะอุ้ยเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักพี่น้องเบิ่งในหอยเพิ่นสุดยอดเลยทั้งเวียดทั้งไทย อ่ะ ทั้งสปป.ลาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่มีแต่เขมรเพิ่นว่าเขมรบ่กล้ามาโอเคกัมพูชาเพิ่นบ่กล้ามาช่วงนี้ก็ยุติสงครามกันอยู่ก็ถือว่าเป็น ทางชายแดนเฮาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสงบแล้วเนาะพี่น้องเนาะสงบแต่ว่าก็ระมัดระวังกันไว้เพิ่นว่าระมัดระวังกันไว้ผมเว้านี่ก็คือถ้าให้มันแจ้งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึงเครื่องมือแก้ไขบ่ทันได้พี่น้องเนาะระบบเสียงอาจจะบ่ชัดเจนปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยต้องเว้าใกล้ๆไมค์การถ่ายทำลางเทื่อเว้าใกล้ๆอันโทรศัพท์ลางเทื่อก็การถ่ายทำอาจจะบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยในคลิปนี้อ่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะช่วงคลิปแรกจะเป็นเน้นที่สายเลี้ยงกันแล้วกันนะพี่น้องงัวงามงัวเลี้ยงแต่ว่าก็สิท้ายทุกสายเลยพี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามเฮาจะทายให้ทุกสายพี่น้องผู้ใดต้องการงัวขุนงัวเลี้ยงงัว โครงได้เบิดทุกสายนะพี่น้องเนาะไปชมกันพี่น้อง งัวแม่ลูกลูกแม่พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน แม่ลูกลูกแม่แม่ ลูกแรกอยู่พี่น้องเนาะเป็นงัวลูกแรก ลูกแม่งามๆมันถืกฝนพี่น้องงัวมื้อนี้ถืกฝนอาจจะบ่ งามปานใดนะพี่น้องเนาะเบิ่งสีสันอาจจะเพี้ยนๆไปจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ของในหอยเพิ่นกำลังต่อรองอยู่เหมือนเดี๋ยว ให้เพิ่นต่อรองกันสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะคอยชม โอ้มาแต่เช้ามาแล้วบ่บ่าวใน
ขายสองตัวเหรอ
<laughs> โอ้มาแล้วตัวนี้ยังอยู่บ่
ยังตัวหนึ่งครับ
อยู่ทางใด
นี่อยู่ปาก
โอ้อยู่ทางท้ายทางนี้เนาะโอเคเอามันมาเด้อมันครับผมโอเค
อย่างนอนข้าพยายามปลาตรง
โอ้ <laughs> ใครอยู่อันผู้พยายามปลาของผมนี่ปลาออกสา เลี้ยงไว้ประมาณพันนี่แหละออกคือสิเหลืออยู่ประมาณ50 ตัวบ่จัก
ปลาดุกหน้ากับ
โอ้
กระปูได้จักทั้งสีหนึ่งนี่
ปลาโถ
รุ่นน้อยๆตำเตกับ
<laughs> เฮ็ดปูดอง
บักขาม
เฮ็ดปูดองเฮ็ดปูดอง
เฮ็ดปูดองเนาะ
โอเคครับผม <laughs> มันหมานครับผม แม่ลูกนี่ของห้อยบ่จักบาทครับเปิดไว้ โอ้เขาเพิ่น 22,000 22,000แม่ลูกลูกแรกแล้วก็ลูกสาวงามพี่น้องนะ22,000เบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามๆผมถ่ายโดนแล้วล่ะแต่ว่าผมว่าตาเห็นในห้อยเพิ่นถ่ายไว้โดนแล้วเพิ่นกำลังต่อรองกันเมืองหันผมก็เลยบ่กล้า อ่ะ22เนาะครับเนาะ22,000เป็นงัวแม่ลูกลูกแรกลูกแม่ลูกงามแม่สูงอยู่ประมาณ155บวกลบเลยเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับ 085 7686 971พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปเลี้ยงลูกสาวเพิ่นงามให้ลูกดีงัวหัวตาลูกแรกแม่กำลังเนาะแม่กำลังเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเนาะเอาไปใส่พอดังๆนี่คือพอหลอดแน่นอนพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นแล้วเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมเหลือคมเดียวบ่ โอเคขอบคุณหลายๆครับผมนี่เป็นแม่ลูกลูกแม่งามๆพี่น้องนะ ลูกสาวเพิ่นงามเนี่ย22,000เพิ่นเปิดไว้โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้นะพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวแม่ม่านพ่อศักดิ์พี่น้องแม่ท้อง แม่สาวท้องแรกงามๆถ่ายสูงอยู่ประมาณ150บวกลบพี่น้องงามเด้อพี่น้องเนาะต้นโตเพิ่นพี่น้องแข้งขาเพิ่นพุ่นน่ะยาวอาลาดต้นโตเพิ่นเป็นงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะพ่อศักดิ์เปิดไว้จังได เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้ 25,000แม่ท้อง แม่สาวท้องแรกงามงามพี่น้องเนาะต้นโตเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะยาวอาลาดน้ำไต้ต้นโต โอ้ตอนนั้นขายแล้วโอ้เหลือตัวนี้เพิ่นว่า 25,000 แม่สาวท้องแรก เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะพุ่นน่ะถ่ายเพิ่น เบิ่งพี่น้องเนาะแข้งขาต้นโตดีเบิดรับประกันเบิดทุกอย่างพี่น้องเนาะพอสากเพิ่นได้งัวงามสายพัฒนาไม่พ่อแม่พี่น้องได้เลือกเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มพี่น้องสาวท้องแรกสายพัฒนาสายเลี้ยงสวยๆ 25,000 เบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะงาม เบิ่งกันครับพี่น้องสายเลี้ยงเฮา ผู้ใดสนใจอยากเอางัวเขาข้อเขาฟาร์มตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้อง 25,000 พ่อศักดิ์จากหนองต่อมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพ่อศักดิ์ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
มันบ่ได้มืดเสื่องเด้อตัวนี้
ฮะ โอ้บ่หูมือโอ้โอเคอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
063
063
145
145
7201
7201พ่อศักดิ์หนองต่อเฮาเป็นงัวสายพัฒนางัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะงัวแม่สาวอยู่พี่น้องงามๆเลยต้นโตเพิ่นดีดีพี่น้องสูงหุ่นดีโครงสร้างได้ อ้าวขอบคุณหลายๆครับผมมัน <laughs> มาคือเก่าฝนตกกับมาเฮ็ดจังได <laughs> เป็นอาชีพเนาะโอเคเมื่อคืนตกเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนนี่แต่ว่าไข้เนี่ยมันเศร้ามา แจ้งมาไข้อยู่มันเศร้าไห้เนาะ
ครับ
โอเคอยู่มันแล้วบ่
เอาลงรถครับ
โอ้ยังอยู่โอ้อ่ะมาเบิ่งแม่สาวงามๆทางพี่น้องสองแม่สาวสวย สองแม่สาวสวยๆเพิ่นได้กันแล้วตัวนี้ ได้กันแล้วบ่ แม่นบ่ เพิ่นกำลังต่อเอาแน่ฉีดสีล่ะโอ้บ่ทันได้ สองแม่สาวงามงามพี่น้องเนื้อหนังตนโตดีดี หุ่นดีโครงสร้างดีเป็นแม่ เวียดกำลังหายเพิ่นป้าโธ่ <laughs> คือคักแท้ คือคักแต่ป้าโธ่ โอ้ยต่อดีๆก็บ่ต่อ คือมาหาย หนัง ค่าหยิกหนังบ่มีว่าค่าหยิกหนัง เบิ่งการต่อรองของเวียดเพิ่นพี่น้องเนาะผมก็ย้านแต่เพิ่นมาปัดกล้องเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เวียดกำลังต่อรอง ทายถ้าไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวผมสิไปขอรายละเอียดนำเพิ่นเนาะพี่น้องท้ายสูงอยู่145บวกลบตัวนี้สีไม่เข้มเท่าไหร่สีออกเม็ดกระเปลือกเหนียวแต่ว่าสีดีสีเสมอน้ำไตดีแข้งขาดีตัวนั้นสีเข้มกว่าพี่น้องเนาะสูสีกันตัวสีสูสีกันห้อยเวียดกำลังต่อรองอยู่ บ่กล้าไปใกล้เพิ่นเด้พี่น้อง <laughs> ห้อยเวียด เดี๋ยวเพิ่นสิปัดกล้องผม เกิดเหตุแล้วเด้พี่น้องมันมีเหตุแล้ว นายห้อยเพิ่นก็จมอยู่ลางคนเพิ่นก็บ่มีมารยาทนะ ลางคนเพิ่นก็ดีอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ลางคนเพิ่นก็ดีลางคนเพิ่นก็คือว่าแหล้วเนาะคนเฮาอ่ะเบิ่งงัวต่อเฮาพี่น้องนี่งามอยู่ ไปถามเพิ่นไล่ละจังใด อ่ะ <laughs> เพิ่นต่อรองอยู่พี่น้องเนาะ เอามาทางพี่ <coughs> เฮาเปิดตัวละจังไดครับ
ตัวละ7,500ครับ
17,500 โอ้ยมันก็พอซื้อตัวเพิ่นคือต่อคักแท้เนาะ มันก็พอซื้อคักได้นี่พี่น้องตัวละ 17,500 พอซื้อเด้พี่น้องบอลธรรมดางัวมันเนื้อหนังดีต้นโตดีพี่น้องเป็นงัวแม่สาวทั้งสองตัวตัวนั้น สีออกนิดนึงสีจางนิดนึงแต่สีเข้มขึ้นมา ตัวละ 17,500 <laughs> เวียดเพิ่นให้หา ว่า
บ่
<laughs>
มันขายหรอก ขาดทุน
33
บ่
เพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> เพิ่นให้เท่าเดียวใด เพิ่นให้เท่าใดก่อน โอ้เพิ่นสิเอาตัวเดียวเพิ่นให้ตัวเดียว นี่คือเพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ งามอยู่พี่น้อง35ตัวนั้น35พี่น้องเนาะตัวนั้น35 ตัวนั้น 35,000 ตัวนั้น 35,000 บ่ครับ 31,000 สองตัว 31,000 มันถือตัวละ15 หาเนาะ มันบ่ได้เฮาห้องตัว17 หาเนาะ ตัวนั้น35บ่ครับ แม่นบ่ โอ้35เนาะ 35,000งัวท้องงัวใหญ่ใหญ่ท้อง4 เดือนเลยพี่น้อง โอ้ยงัวใหญ่งัวงามเพิ่นพี่น้องงัวไปเตาไปเลี้ยงเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์งัวหัวตะลูกแรกลูกสองในท้องเพิ่นพี่น้องท้อง4 เดือนแล้วเพิ่นว่าพี่น้องพูดอะ โตบักใหญ่นะพี่น้องเนาะถ่ายสูงอยู่150บวกลบช่วงโตยาวเป็นงัวใหญ่เลยพี่น้องเนาะเป็นงัวสายพันธุ์หน้าเพิ่น 35,000 ตัวนี้พี่น้องเนาะงัวใหญ่งัวงามแต่ว่าตัวนี้เป็นแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะมา เพื่อสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับ ขออนุญาต
099
099
420
420
9171
9171พี่น้องเอางัวงามไปเลี้ยงตัวละ17,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ่ะตัว35,000พี่น้องเนาะย่างนี้จากเพิ่นก่อน <laughs> ย่างนี้จากเพิ่นก่อนอ่ะ อันนี้คือสายวัวเลี้ยงสายวัว พัฒนาพี่น้องอยู่ทางนี้จากอยู่ทางนี้หลายงัวเลี้ยงงัวสายพัฒนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่เป็นแม่สาวแม่โครง อันนี้ก็แม่ท้องมันมีหลายแม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิพยายามหาให้เนาะพี่น้องเนาะ ของเฮาแม่แยกลูกมาเปิดจังไดครับ เปิดจังได เปิด 18,500งัวโค้งแยกลูกมาพี่น้องเนาะ18,500ตัวนี้เพิ่นแยกลูกมาพี่น้องเนาะเป็นงัว สาย ไทยใหญ่เขาเอิ้นไทยใหญ่เนาะไทยสูงอยู่155 18,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่ะ18,500เพิ่นลุยมื้อนี้เละเละเด้พี่น้องมื้อคืนฝนตกเบิดคืนเนาะเพิ่นตกเบิดคืนก็เห็นใจในห้อยเพิ่นพี่น้องเละอยู่งัวมันก็ตื่นแน่มันฝนเนาะพี่น้องเนาะมีฝนอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่พี่น้องเนาะอ่ะแม่ก็โอ้ย <laughs> เละแล้วบ่พอสีสาดใส่อีกห้อยมาแล้วบ่ว่าใส่ โอ้บ่ทันหมานว่าแตมาเนาะโอ้เอาไปมันหมานมันหมานครับผมเพื่อสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
081
081 0690
209
209มีโอ้คมนี่เท่าไหร่ ตัวนี้คม
25,500
25,500นี่ลูกเพิ่นนั่นแม่บักใหญ่พี่น้อง25,500 25,500พอใส่อยากได้ลูกมันบ่ นี่25,500นี่ลูกเพิ่นพี่น้องโอ้ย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 ระวัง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  ระวัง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  ระวังระวังระวังพี่น้องนี่25,500นี่ลูกนั่นแม่พี่น้องเนาะ ลูกแดงจึ้งครึ่งเลยนั่นแม่เพิ่นจะโค้งแน่25,500เพิ่นกำลังถามแยกลูกพี่น้องลูกบ่ฮู้เท่าใดเป็นลูกสาวหน่อยเนาะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่เพิ่นจะมาขอแยกลูกลูกงามๆจังซี่เขาจะซื้ออยู่ลูกไปเนาะพี่น้องก็เหลือแม่เป็นแม่โครงประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ลูกสาวงาม25,500เบอร์มึงหันเด้อพี่น้องเนาะเบอร์มึงหันเนาะ เละครับพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยลังเทื่อของเฮาเปิดจักบาทครับ 21,500 21,500แม่สาวแม่สาวพร้อมผสม มาพร้อมผสมพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองมาจากเบอร์เดียวกันพี่น้องเบอร์นั้นเบอร์เดียวกันเลยเพิ่นมานํกันเป็นแม่สาวพี่น้องเนาะแม่สาวบักใหญ่ถ่ายสูงอยู่155บวกลบ21,500ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098
098
550
550
7343
7343เนาะ แม่นบ่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดพี่น้องเนาะ21,500มานํกันบ่ครับตัวนี้กับตัวนี้เนาะมานํกันกับตัวนี้อีก25,500แม่ลูกลูกแม่พี่น้องเนาะอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะย่างมาทางพี่น้องเนาะย่างมาทางพี่เละขนาดพี่น้องเอ้ยปลาโทรมาเละเถอะพี่น้องเนาะ <laughs> เละมาเบิ่งงัวแม่สาว2ตัวครับสวัสดีครับ สาวสวย2ตัว เฮาได้แม่สาวมาเนาะแม่นบ่แม่สาวสองตัวเลยพี่น้องเนาะตัวนี้ลายแฟนซีจักน้อยพี่น้องเนาะตัวนั้นแดงเข้มพี่น้องเนาะเปิดไล่ได้จังไดเฮา
แพ็คคู่33 ครับ
โอ้มันเปิดเป็นครูพี่น้อง 33,000 นาสูสีกันเลยพี่น้องสูสีกันตัวนี้สูงกว่านิดนึงถ่ายสูงประมาณ145บวกลบตัวนั้นประมาณ140พี่น้องผมถ่ายหลังให้เบิ่งแล้วพี่น้องเนาะมาเบิ่งหน้าบาดนี้มาเบิ่งข้างหน้ามันสวยทั้งสองสีแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องตัวนี้สีแดงจึงครึ่ง33เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาไปเป็นครูเอาไปเขาคอกน้ำกันเพิ่นว่าเนาะมันมาน้ำกันเพิ่นว่าเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ครับ
เบอร์โทร
085
085
247
247
3817
3817พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเข่าคอกเข่าฟาร์มโทรมาเบอร์นี้ได้เลยพี่น้องเอาไปเป็นคู่33เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้จังหน่อยขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวอันนี้เป็นแม่ลูกของ ห้อยมาก สวัสดีครับห้อยมากได้แม่ลูกมาบ่โอ้ได้แม่ลูกมาห้อยมากได้แม่ลูกมาอ่ะแม่ลูกลูกแม่ดำลูกแดงผู้เปิดจังได
18,500
สองตัวป้าสองตัว18,500ของหอยมากพี่น้องลูกไส้แดงจึงคือพี่น้องนั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่ออกมุมมุม18,500เพิ่นว่าสองตัวได้พี่น้องสองตัว18,500ลูกไส้ใกล้จะแยกได้แล้วพี่น้องเนาะสามารถแยกได้เลยพี่น้องเป็นหมื่นแล้วตัวนี้พี่น้องเนาะเหลือแม่อยู่น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยเหลือแม่อยู่บ่หลายเพราะฉะนั้นสองตัว18,500ขออนุญาตเบอร์โทรหอยมา
098
098
561
561
3465
3465พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันได้แม่ลูกลูกผู้ลูกงามลูกใหญ่แล้ว18,500เพิ่นเปิดไว้มันหมานครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วอ่ะ รถก็มา ฝนก็มา <laughs> โอ้ เละพี่น้อง เชียงหวางเละมื้อนี้ อ่ะ ไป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 รถกำลังเข้ามา
มีเรื่องค่อนข้างจะด่วนยังน้อยนะครับเมื่อสักครู่เจ้าของงัวเพิ่น
ไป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  อ่ะผมสิข้ามไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่เนาะ ไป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 
เอาที่มาจบข่าวแล้วครับ
เมื่อนี้ เละพี่น้องเนาะเบิง ทางพี่น้องเนาะตลาดเฮา อ่ะ ก็ถือโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องออกมาเลาะมาชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรสวัสดีครับห้อยต่อได้จังได้มาซื้อเป็นพ่วงเลยมื้อนี้
ครับสำหรับรถหนาทาด้วยครับหนาทาเด้อเห็นบวกบวกจะแซ่นะ
ผู้น้อยเท่าไหร่ของเฮา เฮ้
7,700
ครับ
พี่น้องงัว 7,700ได้พี่น้องนี่
มือนี้กับว่าแซ่คือเก่านะครับ
ตัวบักใหญ่นี่
มีบวกจักหน่อยมีน้ำตกลองแตงแรงก็อย่าไปแซ่นะครับอย่าไปจอดแซ่
7,700ได้พี่น้องเนาะ บ่พอหมื่นได้พี่น้องตัวนี้ตัวผู้เอาไปต่อยอดได้เอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังได้พี่น้องเนาะ
บางท่านบางคนก็บอกว่าเจ้าของ
แม่ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ที่ไว้พะนะ
21,000ครับ
ออกมาได้ว่าจะที่ไหน
21,000อันนี้แม่ใหญ่เลยพี่น้องท้องอ้างลางเลยเป็นโค้งสร้างงัวโค้งสร้างถ่ายสูง 155 บวกลบ
ออกให้แน่แล้วเขายังเขาได้อยู่
อ่ะ
เลื่อนนะครับเลื่อน
ห้อยต่อเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองกันไปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้22,000 21,000 7,700อ่ะไปเบิ่งแม่ขาวๆพี่น้องเนาะแม่ขาวๆของหอยต่อ อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองกันสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรอง <laughs> เปิดกำลังต่อรองเปิดกำลังต่อรองคู่นี่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการต่อรอง
ตัวนี้ว่าสั่นพี่ตั้งเป็นตัวมาซื้อ
<laughs> แม่ขาวเฮาเท่าไหร่แม่ขาว
แม่ขาว17,500
17,500 แม่ขาวกับใหญ่พี่น้องเพียงแต่สีมาขาวเนี่ยระวังระวังเด้อหัวใหญ่อยู่ทางนี้บ้านในคู่นี่เด้บ้านนี้
อันเอาเป็นตัวตัวนี้
โอ้ไปตัวนี้
13,700
13,700 ตัวนั้น
12,300
12,300พี่น้องเนาะ 12,300 13,700เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้17,500 21,000บ่ ตัวนั้น 7,700โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยต่อ
098
098
561
561
3465 46
3465ได้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดอันนี้งัวชุดเพิ่นบักใหญ่พี่น้องเนาะเลยมาจากหอยมากเพิ่นละเอาขอบคุณหลายๆหอยต่อมันหมานครับผมมันหมานเด้อลูกเด้อ อ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัวใหญ่ทางพี่เป็นงัวสายเลี้ยงพี่น้องแม่ลูกกันพ่อตัวนี้พี่น้องเนาะมาเบิ่งพี่น้องเอ้า หอยนายสวัสดีครับ มาคนละตัวหรือแม่ลูกกันนี่
ตัวครับ
คนละตัวผู้น้อยเขาเท่าไหร่
12,500
12,500 12,500ผู้น้อยสายห้วย ตัวเมียตัวนี้ <laughs> หอยนายหน้าตาคือตัวผู้แต่ว่าตัวเมียพี่น้อง 12,500 แม่สาวเด้พี่น้องแม่สาวเลี้ยมโตดีดีพี่น้องเพียงตาขาน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องเบิ่งน้ำไตแข้งขาเพิ่น งัวไปตาเลี้ยงตัวนี้เนาะให้นายเนาะงัวไปตาเลี้ยงมันอ่างดีองโคนดีพี่น้องแข้งขาดีน้ำไตดี 12,500 ตัวนี้มาในแม่แยกลูกมาล่ะ แม่น่ะ เหลือเท่าไหร่ตัวนั้น
2,500กัน
เฮ้ย สองตัวราคาเท่ากันพี่น้องสองตัวราคาเท่ากัน 12,500 ตัวนี้ก็ 12,500 ของหอยนายตัวนั้น เป็นงัวสายพันธุ์หน้าเพิ่นเขาแต่งเรียบร้อยเนาะเป็นงัวเอเพิ่นล่ะพี่น้องเนาะงัวพันธุกรรมสูงแล้วแต่ว่าแยกลูกมาแม่จะโคกจักหน่อยเอาไปเติมเนื้อเติมหนังเอาแต่ว่าตัวนี้แม่สาวล้วนๆพี่น้องเนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรหอยนาย
086
086
152
152
52
52 62หอยนายค่ะได้ไงเพิ่นได้มา2ตัวแม่สาวหนึ่งแยกลูกมาหนึ่งพี่น้องตัวละ 12,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ 12,500 มันมาหน่อยนายมันมาครับผมขอบคุณหลายๆเละ มองนี่ไม่ไปกล้าเข้าไปเลย <laughs> โอ้ยนายตะเกาอยู่นี่บ่ไปเลย <laughs> มันเละพี่น้องเนาะเละมากวันนี้พี่น้องเนาะตลาดนัดบ้านเชียงหวางเละพี่น้องเนาะอ่ะ สพยายามหาสายเลี่ยงให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โทษโทษ <laughs> เอา อ่ะไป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  ไปไปไป อ่ะรถว่าแต่เขามากกับหลายพี่น้องเนาะรถว่าแต่เขามากกับหลาย ไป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  สวัสดีครับพ่อหนวดพ่อหนวดได้จังได้มา <laughs> โอ้ยเหลืออยู่สองตัว สายเท่าทั้งสองสายเท่าทั้งสอง โอ้ตอนนั้นขายไปเท่าไหร่ตอนนั้นขายไปเท่าไหร่
ขายไป20,000
20,000ตัวนี้เด้
14,000
สองตัวนี่โอ้14,000สองตัวนี่พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะนั่นแม่เพิ่นแม่ลูกแรกอยู่เด้พี่น้องนี่ลูกชายพี่น้องเนาะ14สองตัวนี่พี่น้อง ถือตัวละ7,000ลูกแม่ลูกแม่นี่พี่น้องลูกแม่อย่างดีนะสองตัว14ของห้อยหนวดเพิ่นพี่น้องเนาะ14,000เอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเพราะว่ามันยังโค้งอยู่พี่น้องเอาไปสร้างกำไร2ตัว14เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเนาะ14,000เนาะห้อยหนวดเนาะ ขออนุญาตเบอร์โทร
ครับเบอร์โทร 0933
0933
243
243
923
923ห้อยหนวดเพิ่นได้มาฝากพี่ต่อน้องเอาไปเลี้ยงต่อยอดพี่น้อง14เพิ่นเปิดไว้โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม2ตัวพี่น้อง14ตัวนั้น20,000เพิ่นขายไปแล้วแม่บ้านๆแต่ว่าลูกเล่เพิ่นขายไป20,000อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะมาเบิ่งทางพี่น้องเนาะตาเก่ามาพอมีในคลิปที่2มื้อนี้สิมาคลิปแรก นะพี่น้องเนาะ โอ้มาเบิ่งงัวงามทางพี่เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามทางพี่เพิ่นก่อนพี่น้อง โอ้เพิ่นขายไปแล้วตัวนี้ โอ้ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ครับ 24,000เพิ่นขายไปแล้วเป็นงัวสายพันธุกรรมดีพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นโตบักใหญ่เพิ่นขายไปพี่น้อง 24,000 โตบักใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่นท้องนำบ่นี่ งัวสาวอยู่เนาะโอ้ยใหญ่พี่น้อง 24,000 ได้เพิ่นขายไปพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นได้2แขวแล้วเดี๋ยวเกือบ2 ปีกว่าแล้วพี่น้อง2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้วงัวตัวนี้พี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่งจะผสมเปิดเพิ่นขายไป 24,000 ตัวนั้นขายไปแล้วบ่ เท่าไหร่ตัวนั้น 12,000 1200โอ้ 10,200อีกตัวหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ สามข้อมูลเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะถามข้อมูลเพิ่นให้พี่น้องได้รับชมกัน มาทางพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะแดดแอมแซมแล้วมึงหันฝนตกดิพี่น้องมึงหันฝนลงเม็ดอยู่ตลาดแฉะเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้แดดออกพี่น้องมาจังใดนอนบาดดิ <laughs> มาจังใดมันมาจังใดแดดพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับของเฮาเปิดจังใดครับนี่
เปิด 5,000 15,000
15,000อันเพิ่นเคยได้ลูกมาเลยเด้เนาะแยกลูกมาลูกแรกอยู่เนาะต่อรองได้เบิ่งเหลี่ยมตัวเพิ่นเป็นงัวสายเพิ่นหน้าเพิ่นอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่งแยกลูกมามันก็เลยโครงเอาไปต่อยอดได้พี่น้องงัวตัวนี้เป็นงัวลูกแรก 10,000กับ5เท่าไหร่ก่อน 5,000 5,000ได้พี่น้อง 15,000ได้พี่น้องงัวตัวนี้ท้ายสูงอยู่ประมาณ145พุ่นได้พี่น้องโครงสร้างดีดีพี่น้องหน้าตาสวยเลยเล็บดีพี่น้องเนาะ 15,000 เอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรสร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่ครับ
ว่าเบอร์โทรจับ
มาจากบ้านไหนฮือ
มาจากกันโพนงาม
โพนงามเนาะมาจากโพนงามโพนงามนี่ไส้มุ่นบ่หรือกุชุ่มฮือ
กูจุ่ม
กุชุ่มเนาะกุชุ่มโพนงามกุชุ่มพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัว2ตัวพี่น้องแม่ลูกกันงามงามพี่น้องเนาะ มันมาจากไสนอตัวนี้ ตัวนี้ลูกแม่ลูกบ่ครับนี่ป้าดลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เบิ่งแม่เบิ่งลูกพี่น้องมาคือโพดแท้ป้าดย่าว่าหลานลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ ป้าดอุ้ย เพิ่นขายเพิ่นสิ
ขายทั้งแม่ทั้งลูกไม่ขายแยก
เพิ่น
ไม่ได้ขายครัวไม่ได้ขายครัว
อ๋อสองตัว20,000
บ่ครับ
สองเท่าไหร่
ตัวเดียวแยกตัวเดียว
โอ้ ถ้าคุ้ม
พวกนี่ห้อง30,000
สามเนาะ สองตัว30,000ถ้าแยก20,000แต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามงามเบิ่งแม่เพิ่นอีกเทื่อนึง
ปฏิใต้สามอยู่หละ
พี่น้องเนาะเบิ่งเปิดไว้เนาะเพิ่นเปิดไว้ มาคืองามเดี๋ยวจ่ายลูกเบิ่งพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกของแม่นี่พี่น้องอันนี้แม่เพิ่นอันนี้ลูกเพิ่น คันว่ามาอยู่นำกันบ่ฮู้ว่าแม่กับลูกเด้ <laughs> ให้ลูกเนาะสุดยอดการจ่ายลูกพี่น้องหัวตัวนี้เบิ่งลูกเพิ่น
กันผูกเชือกดึงหน้าดึงหลังเสียบ่ว่าลูกมันนี่
โอ้สุดยอดพี่น้องเนาะ อุ้ยเนาะเบิ่งเด้อล่ะ ลูกสาวสวยพี่น้องเนาะนี่แม่จ่ายลูกสุดยอด
เรียนหนีจากแม่บ่น้ำพ่อบาท แต่ว่าลูกมันทำ
<laughs> เออ มันเพื่อแม่มันอยู่แม่มันคักๆพี่น้องเนาะ30,000เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆเปิดไว้ให้ต่อรอง
ต่อได้ต่อได้
อ่ะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นครับ
กันจะต่อกัน
ขออนุญาตเบอร์โทร
เบอร์โทรกัน
<laughs>
065
065
88
88
93
53
93
93
672
672พี่น้องเป็นงัวงาม สายพัฒนาเลยพี่น้องลูกพ่อดังแน่นอนตัวนี้พี่น้องเนาะงามงามเนื้อหนังตนโตเบิงพี่น้องทางข้อเพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ32,000ตัวเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเปิดไว้ให้ต่อรองเพิ่นว่าพี่น้องเนาะอ่ะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้อง สุดยอดลูกสาวงามพี่น้องเนาะ แต่ลูกสาวเพิ่นว่า2นี่พี่น้องแต่ลูกสาวเพิ่นว่า2อ่ะผู้ใดมากก็เห็นผู้ใดมากก็ถาม อ่ะ
มันว่า25,000บ่อยากแยกห้องง่ายบ่อยากแยกบ่อยากแยกเว้ากันตรงๆรถก็ห้องไปซื้อดอกคันบ่กล้าซื้อก็สิขาย กันก็แม่ทั้งลูกกันห้อง 30,000
มันงามเนาะ งามไปตาไปเขาคอเขาฟาร์มเนาะใจลูกสุดยอด
แยกวันได้มันบ่รู้จัก แยกได้เยอะก็ได้ราคา วันพญาอ้วนเดี๋ยวว่าจะมายืนเนี่ย
ไผกับมาอยากถามแยกเนาะมันงามเนาะหัวงามเพิ่น สวัสดีครับของเฮาเปิดจังไดครับนี่เปิดไล่อะไรจังไดของเฮา
ตัวนี้14,000ครับ
14ตัวนั้นนี่
ตัวนั้น19,000ครับ
19,000 14,000สูงอยู่ประมาณ135บวกลบเป็นแม่สาวเด้เนาะเป็นแม่สาวพี่น้องเนาะ19,000นี่สูงเลยพี่น้องสูง150บวกลบเลยเดี๋ยวจังสิไปเบิ่งตัวนั้นเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้องตัวนี้14,000พี่น้องเนาะ14,000เป็นแม่สาวสายพัฒนาคือกันพี่น้องเนาะเอาไปต่อเติมเอาเพียงแต่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงบ่ทันเต็มปานใดพี่น้องเนาะบ่ทันเต็มปานใดแต่ว่าตัวนั้นเขาแต่งให้หรือเขาธรรมชาติแต่งเนาะโอ้ธรรมชาติพี่น้องเป็นเขาธรรมชาติโลนธรรมชาติงามพี่น้องเนาะตัวนี้งามนี่เบิ่งต้นโตเพิ่นเนื้อหนังเพิ่น19,000งามโครงสร้างได้เลยพี่น้องเป็นแม่สาวน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะน้ำไตกระชับดีดีพี่น้องเนาะแข้งขาดีเบิด เบิ่งพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยลังเทือพี่น้องเนาะผมถ่ายทำชินกับการใส่ไม้แต่มื้อนี้บ่มีไม้ลังเทือเอาออกไกลก็อาจจะเสียงบ่ชัดเจนต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเว้ากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ 19,000 14,000 มาขออนุญาตเพิ่นเป็นตาเลี้ยงทั้งสองตัวพี่น้องตัวนี้ถูกเป็นตาเลี้ยงตัวนั้น ก็ยับขึ้นมาในราคาแต่ว่ามันก็สูงสมราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่ครับ
081
081
109
109 1609 พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆหมันแน่แน่แน่โอ้ยตัวน้อยๆนี่มาส่วนเพิ่นอ่ะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกัน สวัสดีครับเบิ้ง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 ระวังระวังระวังมันมาจังได <laughs> กำลังสิปิดชีพงัวเสด็จมาพี่น้องเนาะอ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะ